ไก่ปิ <S <s s> ้งไก่เมืองน้องปิ้งไก่ชิโนยังบ่ทันได้ฮอดกินปิงไก่เมืองนองก่อนสวัสดีเมสวัสดีกันสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีคุณครูทุกคนอยู่ดีแมอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ เรามาหนีเบาเดินไปเมืองเลยไปกับแม่พิมเราจะไปเอาเงินเงินที่พอพักให้ประมาณสามร้อยเรียนเราจให้น้องดาลอยเรียนแล้วก็เบาเฮียงลอยเรียนแล้วก็เบาเดือนลอยเรียนเงินตัวนี้เราเบาเดือนเอาไปให้อาเฮียงแล้วก็น้องดาเมื่อเชิลงไปเมืองพีนเรียกนั้นยังมทนายแล้วเลามาหนีเบาเดินนั่นจะไเอาเงินก่อนแล้วก็อเฮียงเพึ่นไปวันที่ซอง แต่วันที่สองยัง่ทันได้กลับมาบ้านเมื่อนวันที่โอสิบปลายมือแล้วเมื่อนีวันที่สิบสี่ไอเฮียงยังไ่ทันได้กลับมาเลยครอบครัวเฮาไปใส่ไปแล้วน้องดาวไปิเข้าป่าเฮาชิเข้าป่ากับเขาไรไอเฮียงนะเวียกยัง่ทันแล้วกับเกิดเหตุการณ์กับคนไทยนั่นแหละแต่เพิ่นยังไ่ทันได้กลับไปคนกันและชวนเฮาเวียงยังม่ทันได้แล้วพี่น้อง ถ้าไรเบิ้งคลิปนี้ชงกำลังใจให้ครอบครัวเบาเดือนในเด้อพี่น้องมือน,นี้พาเมบ้านพ,พ,พามบ้านไปเอาเงินแน่เลยก็สิไปเล่นบุญชงเหอไปเล่นบุญชุงเือเมืองนองวันที่สิบสี่สิบห้า เนี่ค่านะางามลายนาะงามางามันนงเาริพั่งรีม <S <S าฮอดบอนตลาดขายเครื่องมือนี่เป็นเริ่มเริมบุญส่งเหือวันที่ส4 2ส2 6 มาเด้อพายากปิ้งไก่เด้อมามา,มามาซื้อซอยแน่บมันนี่มาพรอ,อารมณ์เงาเงาแน่เลยมาอยู่แคมเซคิดหอดป่าคิดหอดดงและมันนี่สซ้งเฮือมึงนองเริ่มวันที่สิบสแล้วภามาเที่ยวมาเล่นไหนไปนอกจน่น,นมวันที่สิและมืน่นจิลงไปหาเบาเฮียงคือเก้าเพราะว่าเวียยยังไทันแล้ว บรรยากาศฮอนประมาณอาทิตย์ปลายแล้วฮอนลายทางบุญกันเลยสบายดีฮมสบายดีอ้หล่อไอเป็นพบาวหล่อไอพบาหล่อได้หนิมาเ้อมาเนอพี่เนองกินขาา้ขาวเ้ากินข้าวเ้าก่อน พาเม่บ้านเมื่อนี้มาปุ๊บเลยก็ได้อาหารกันกินมานเลยมันมันมานม,ม,มาเด้พี่น้องมากินข้าวน้ำกันเม่บ้านเพิ่นมาแบบตำตำ้ม้มตำตำต,ำต,ำต,ำตีนไก่หน้าตาเป็นบ,บนขุดมันขุดมันตน้ใน,ในยากกินกตำมาไงปีงไก่ปีงไก่เมืองนอก ปิงไก่ชิโนโยังมทาทันในหอดกินปิงไก่มึงนองก่อนอม,มือนี่นะมานนะได้กินใครเนี่ยได้กินได้กินปิงไงโ้สุดยอดเลยแฉบแฉบ ปีนี้จัดละวงนุ่มภูไทยปีกายกระนุ่มภูไทยคนยังมาทนายลายหากกระเลิบม,มนีวันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกมาสิมวันอยู่ นี่บไ,ได้ิล่น,น้ำมูน้ำผู้ได้บุญเชิงเหอือไอเฮียงยังท่านได้มาแล้วบันฑิตอเฮียงผู้สาวไปปะแล้วไอเฮียงกลับบ้านบัณแล้วชวเอนามานีได้ไปล่นอยู่แล้วอีกมื่นมือหือนน่าจะไปบุร้แล้วมืน่นชืลงไปเมืองพีนงามน้าสาวทันช่องสาว ซื้อเครื่องซื้อของมาพักให้บมาพิมพ์ซื้อขนมแล้วก็ซื้อลลายอย่างอยู่ไรปีงไกมาหอดบานเพลจะเป็นตกดินอยู่ประมาณชีโมงเข้าห้าโมงแล้วมันซาซื้อเครื่องอาหารการกินอะไรซื้อมักแตงมืม่น,มนแม่พิมพ์พุ้นชี้งไปส่วนไปทอนมันเลย <c oughs> มีพิมพม์พันใดมพามพาักมาตอนเง่ายๆอาหารการกินเลยช่ไดด มักใม่หมักกะลัมไงมักมก่วงในได้ปีงไก่จามเอ็นแลนี่ขนมขนมทอดกล้วยแล้วก็มักแตงอันนี้ก็ขนมอันนี้ขนมสวัสดีเคมสวัสดีกันยาสวัสดีสวัสดีเเสวัสดีเจนนี่สวัสดีไป <laughs> สามคนมันลูกเบาเดือนเลยพอแม่ลูกเบาเดือนลูกเมียอันนี้แม่ลานสายลูกน้องสาวเลยลังจากพ่อปะเลยน้องสาวกลับมาเฮือนพ่อแม่แล้วก็ได้ลูกหนึงจา่จาจา่าจ่าแอมกันนะแอมแอมบอพิมพแซ่แบบ่แซ่บบ่เค็มแอมเนี่ยแ่บจ่าจ่าจ่าเนี่ยจับอะไรเนี่ย โอ้ยอะเค็มมันกินมะเขาว่เค็มกินมะเขาว่าหนี้ละก็จะมี่งน่อยเผาเฉลีให้แม่พิมพ์เผาเฉลีใช่ไหมให้ลูกแล้วก็ให้ร้าน็จะคลองเองกินขับใจที่พอโอนให้เงินโดยซื้อขังกินซื้อของกินแล้วก็ได้แป้งรถเน่แล้วก็ได้แป้งรถเน่ มันอะไรอย่างเงี้ยเด้อันนี้มันชินชินขปุ้นมะนาวซื้อปลาแดกซื้อผักแล้วก็ซื้อตีนไก่ชื้นเนาะชื้นเนาะชินมวื้นน้ชิ้นเนาะชินเนาะชินเนาะมื่เฮียนมาิ กันไปเอาเฮียนใช้งานหมื่นไปทอนมันยังมาทันแล้วมันเห่ามัาก็เริ่มหมื่นหมื่นเลยเป็นทีสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบได้แล้วแซบบาจะนี่แซบเอ็มแซบปั๊จะนี่แซบอืมนี่คือมูจักความแล้วมูจักภาษาลาวแล้วคิมเน ไม่ไม่ดังบระเรียวก็ไม่ดังเงียบฮะอยากเงียบอยากเงียบบ่อยากกินขนมอยากกินขนมอยากกินขนมกินต้นอะไรอะเราทำ่ะเรียวด้วยไงคนเราเอิบางยังนี่ยังคารามเออ

มากบ้งนยกันเน่ามากบ้างบางเน่าบังใหญ่บางขลามปันกันกินเด้อปันกันกินเด้อบางนึงในสิบพันในพิมมึนเอาออยู่เมนบางกําข้ากํา อี่าจัะไปคุณเอ,ไ,อเไปปั๊มพ่เอ็นเลยอมกับกบางไม่กับผสมาไก่ไ่มฮะข้นายไหมจ้ะอะขึมหน่ะตรงนินขมกึ่งไปเจนีอ่าเล่นนจ้อะไกนอบยากอ่ะขึมหน่อยากนี่กินบ่จจนี่ จะนีบ่มีพ่อจะนีมีแต่แม่อ้เจาอัเจ้าห่างเราไปหักแพงให้เราจ้าจ้ากันเนี่ยเข้มจา้าสามแม่น้องหักแพงกันเลยแล้วค่ะลิน้นแต่ละมือไปอยูนำจนนีตลอด,ดขาขาเจานะ้าในสาม,มนคนจนนีก็อยูเฮิอนปู้เฮินหนยาจนนีไม่น่นห่ะ อาจดคิมเอมคิมนี่บ่ด้กินทบ่เด้อมันจ้าอเนี่ยกินบ่อขาบกินขานี่ปีงไก่ินไก่มึงน้องินไก่สีโนยังบ่อหอดจามว่าจ้าตตอแล้อืมกนเลยเบเลยแ

จำปื้ดได้กินใไงไงไว้เป็นเบาจนนีใจเลยใจเลยนั่งจักรดอยตั้งใจใจเลยเห็นเบาเห็นเบากัญยาเป็นเบาแล้วกัญยาไงไว้แล้วอ่ะพิมกินไงแล้วคิมเป็นเบาแล้วคิมแซ่บอ่ะพิมแซ่บไข้หูช่วงนี้บ่าพิมพ์ติดกันพนันแล้วไปเล่นบีตลอด เล่นบี้ป่พิมพคือขาดห้องเยนตลอดอจังมือเลยขาดห้องเยนนี่ซามซามมือแล้วบ่ไปห้องเยน็นใช้โทษเลยมือเลยจิไปทอนมันให้ทอนมันอีกมือน,นี้เป็นยังมือน,นี้มือน,นี้วันพุธบ่แม่นวันชุกบอพัดพัดแม่วันพัดเมื่อวานนี้ออกเลข อีกซองมือซาม,มือบัพิมบัไปรงเรียนใช่ฮให้ตำรวจจับเลยพิม์ไปหาตำรวจปกชอบานให้จับเลยบ่าพิมบัมปไปรงเรียน <c oughs> <c oughs> ในพิม์เนาะอืมสิพองบัพิมให้ตำรวจจับเลยบันขาดลายมือลายวันแล้วบัไปรงเรียนซาม,มือเพื่อนบ่าบัได้แล้วเป็น,นักเรียนขาด กินโลกินโลกินโลกิโลมักตัวไหนกินตัวนั่นกินมักแตงกินบังขลามกินบังขลามอืมเค็มเค็มเอ็มมึงเค็มแบบน้ำมังเค็มเมนต้นเบื่อกไหมเมนเมนบ่เน่เค็มแบบน้ำก็เออเราไปเค็มไปแล้วเนี้ย ยิ้มเลยพิมยิ้มแล้วกินให้ยิ้มแม่ระวังหนึงจะกินขนมกินมากกลาใหญ่มากแตงแล้วก็มากม่วงบังข้าลามละลายยางข้าเจ้าชีคนนากกินเออข้าเจ้านักกินอิ่มแล้วซื้อให้ลูกให้ลานเพื่อนนดกกินของแซบ กินผลไม้ก็ขอบใจพอโอนให้เงินหรือว่าพาคให้เงินก็ประมาณห้าหกเทื่อแล้วเพิ่นพักให้ก็ขอให้ดีไม่แหงอย่าเจ็บอยา่าไข้เด้อชิงไดใรขอได้ชิงนั้นเด้อพออันนี้เงินที่เพาะสำหรับพาคให้แล้วก็ลูกซื้ออาหารการกินแล้วก็ได้ซ่อมแปงลงรถแลจังน้อยบ่เดือนสีไปให้น้องดา ลอยลอยเรียนแล้วก็เบาเฮียงลอยเรียนก็ะซมลอยเรียนก็าเคพีน้องสำหรับคลิปนี้เขาจบไว้ชำนี้ก่อนก่อนอื่นหมดต้องข้อขอบใจพ่อแมีพี่น้องผู้ติดตามไลค์ครูและคนอยู่ดีไม่แห้งอย่าจิบอย่าไข่ชิงใดให้ใดขอไดชิงนั่นเดินใครอยู่ต่างประเทศก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่นอ้องขอกันคลิปต่อไป